ไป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 
กูวิ่งอ้อมแล้วกูวิ่งอ้อม มึงล็อกกูดิ โอ้โห
โอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอ๊ะมิโกะมันมันมีมิโกะไหมเนี่ย
มีของเรา ไม่ให้
เหมือนมันทำไมมันเออวะเมื่อกี้
โอ้ยเฮียจิ้มมัน78,000ไม่ได้ใช้ ลืมกดบัฟตีไว้ด้วยแหละ
ปล่อยหมอยดิพี่
โอ้โหกูโดนอะไรวะ
โดนหันเตะอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไม่เห็น
มาดิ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 มาจุ่มเร็วมาจุ่มมาจุ่มมาจุ่มแล้วมาจุ่ม
ปั้นไม่แตกพี่ปั้นไม่แตก
โอ้ยเหี้ยเลือดกู โอ้ย
อันแตกยังแตกแล้วเนาะ
ความแตกแล้ว เอ้ยมันวิ่งตีแต่ไก่กันวะ
ก็ปกติ
หลัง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 ช่วยพี่ดิมหน่อยช่วยพี่ดิมหน่อยพี่ดิมพี่ดิมแก้แล้วไม่ทัน
แก้แล้วไม่ทัน
แต่ผมแก้พี่ดิมไปทีนึง
เฮ้ยมันไม่สมปั้นกันเลยวะ
เหี้ยหลามเลยกูเว้ย
กันป้อมไว้ไอ้กันบ้านไว้ป้อมเฮียเหรอ
ธนูใครไปให้ต่อยหมอยมันยิงวะ มึงเล่น
เอ้ย
เล่นวิ่งไป
มันไม่เฮ้ยหูโผกระเด็น
เออยึดแล้วจ้า
เอือ
ตู้แช่ตู้แช่ นอนต๊อป
แล้วถ้าตุ้มแช่
ไอ้เหี้ยเอ้
โอ้โหนี่ไงแช่จริงไอ้สัตว์
ย แท้จริง
ไปดูสองแล้วเออ
โอ้ย
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ไอ้เหี้ยตีไม่โดนเลยวะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยติดพิษตาย
ตีไม่โดนเลย
ไอ้เราแต้มตามมาแล้วเนี่ย
แต้มตามยังไงก็แพ้เล่นเล่นแบบนี้ยังไงก็แพ้รอวันแพ้อย่างเดียวแหละ
ใช่ไง
ไอ้เหี้ยดูตัวดู
เฮ้ยพี่ปั้นเราปั้นเรา
ไอ้เหี้ยตีแม่งไม่โดนเลยวะ
สวย
ไว้ใครให้พวกแม่งขยันมาอยู่มะวะ
ใจมันรักดิ
เฮ้ยมาแล้ว
รักในธรรมะ
โอ้โหแมงดานาแมงดานายังไง
จะไปหวังพึ่ง
พิษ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 
มาจุ่มมาจุ่มมาจุ่มจุ่ม
โอ้โหไอ้เหี้ยยังไม่ทันได้พิษเลยยังไม่ทันได้เข้าไปเลย
มึงจำไว้นะวอแบบนี้นะชนะได้เป็นปาฏิหาริย์ไอ้สัตว์
เอานำแล้วไม้
เออนั่นแหละชนะได้เป็นปาฏิหาริย์
ยิงยิงยิงไก่แม่งเหรอ
สวยพี่หลัง
โดนปะโดน
โดน
บุกเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอตั้งรับหรอกเพราะว่า ไอ้พวกเคียนั่นก็วิ่งเข้าไปแจกตุมตุม
เฮ้ย ติดไอ้นี่ไม่ถึง นี่เข้าบ้านไปตวง
กด
ดูดิเดี๋ยวพี่อาร์มแม่งใจร้ายอ่ะไม่ยอมแก้พิษให้เย่เย่
ชื่อพีทไม่ได้วะ กดไม่ได้ไปโดนปั้นเนี่ย
ตั้งใจก็บอกให้ตั้งใจ
เราไปยืนหลังปั้นเองอ่ะ
ไอพีท ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
แข่ง
พี่แข็งอยู่อ่ะ
เออแข็งเหมือนกัน ก็ผมแก้พี่อาร์ไปแล้วไง
หมอหน่อย
โอ้โห
ถึงว่าทำไมกูรอด
หมอเพิ่งตาย
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ตาย
เกิดแล้วเกิดแล้ว
นะใช่ไหม
โอ้โหฝูงนินมาเพียบเลย เลือกยิงไม่ถูกเลย
ทางขวาเพียบทางขวาเพียบ
ไม่มีใครซ้อนอะดิเมื่อกี้ถ้ามีคนซ้อนอะได้หมด
อ้าว
เอ้ยเฮียทำไมยังตายอีกวะกดแก้แล้วนะ
เอาเฮียแดงตอนไหนวะเนี่ยกู
ไอ้เหี้ยกูแก้พี่ดีมไปไอ้สัตว์
มาอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ
เปล่าเปล่าผมแก้ได้แล้ว
อ๋อ
พี่ดีมดีดมัน
ซอยซอยซอย
ข้างแล้วนะไม่ต้องเกิดหมอแล้ว
แดงแล้วแดงแล้วไม่เกิดอะ
เหลือจะเชื่อโดนไปดิ
มาจุ่มมาจุ่มให้ไวมาจุ่มให้ไว ฮิตแล้วจ้า ฮิตแล้วจ้า ฮิตไอ้หลามแล้วฮิตไอ้หลามแล้วพี่ดิมพี่ดิมรอดไหมรอด
ผมแก้พิกิตผมแก้พิกิต
พี่อาโอ้โหพี่ไม้ลึกไป
ไม่ลึกก็ไอ้เหี้ยกูตั้งใจจะไม้แหละ
เออให้ปั้นมันพี่ปั้นมัน
ไม่มีท่าวิ่งแน่หรอก
หมดหมด
ปั้นเกิดสาย
พี่ดีมแก้หน่อยพี่ดีม
ไหนวะ โอ้ย
โอ้ไหนวะโอ้โหกูจะชกตายอยู่แล้ว
เออให้มันตายไปตายไปละก็ตายนี่
ตายดิตายเกิดใหม่แล้วเนี่ย
กดอะไรเป็นไรวะเนี่ยมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
วันนี้ตีหันไม่โดนเลย วันนี้ตีหันไม่โดนละ
เพราะมันยังไม่ได้ปั้นนี่นะ
ยัง
ยังไม่ได้ปั้นดูแต้มเดี๋ยวพี่
บี้เรามานิดเดียว
โอ้ไม่มีท่าวิ่ง
ปะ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 ไปดิไปดิ อย่าเบรกดิ
ไปไหนนะถ้าวิ่งหมด
ตู้แช่
มันป่าปั้นขวา
โอ้บ้านแม่งเพียบ
พี่อาร์มวิ่ง
ลิ้นแป้เหรอพี่เดม
thank you
มันเกิน
ช่วยมาอยู่ยิงอยู่
นี่ไง
ไอ้วะพี่โอ้โหยิงอยู่
โอ้เฮียบัตรสองตัวพี่จะมายิงยังไงล่ะ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเรา
เก็บพันให้ตัวหนึ่ง
มาไอพีท
รอกันดิเพิ่งตาย
ไอ้
หายสหายหมด
ไป
มาแล้ววิ่งมาแล้ว
เข้ามาเลยครับในบ้านโล่ง
มีแต่หมอ
ไปไปปอม
ไปพี่
ไปดิ
วิ่งหมดแล้ว
ไปดิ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 
ตามแล้ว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 
กิดสวยกิด
เอ้ยพี่ตรงปั้นให้หน่อยว
อ้าแม่ทัพ
มาเล่นบ้านกันดีกว่าไอ้เฮียปล่อยแม่
กูแดก
จุ่ม
เฮ้ยมันวิ่งไปตัวนึงมาเล่นบ้านเลยปล่อยปล่อยปล่อยตรงนั้นเลยไอ้เฮีย
เฮ้ย
โอ้ย
เหลือจะเชื่อกูตีไม่โดน
เอ้ยเอ้ย
ผีเช้าอ่ะ ยืนได้รอบหนึ่งแล้วเนี่ย
เฮ้ยขอหมอขอหมอหมอหมอ
แดงแดง
ยืนแบบนั้นก็เสร็จสิครับ
เอ้ยทำไมแก้ไม่ได้เลยวะ
ปาปาปามีใครมีวิ่งไหม
เดี๋ยวพี่ยังไม่แดง
ไป ไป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 
เดี๋ยวตามเดี๋ยวตามไป
ปั้นก่อน
ปล่อยเลยปล่อยเลย
มา
เออ
ปาปาปา
go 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 นี่ไง
ไอ้หมอย
โอ้ย
โอ้ยอีกนิดเดียวหมอกูจะแดงแล้วไอ้ตัวหนูกูจะแดงแล้วอ๋ออ๋ออ๋อของไม้ยังอยู่
ผมพีทผมพีท
โอ้ย
go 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 go
ไม่ได้แก้ไป
ไหนข้างในเป็นไง
go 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 go
มาดิ
ไป
เขาก็ไม่เข้ากันนะเห็นอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย
แก้ผมหน่อยแก้ผมหน่อยเอือ
โอ้โหหมัดเพียบเลย
ถ้าไม่บุกแม่งเฮียแต้มมันก็อยู่พันเนี้ย
ไอ้พีเมื่อกี้ไอ้พีเปล่าวะไอ้เหี้ยโดนไอ้ต่อยหมอยต่อยหมอยโดนกูยิงตายเหรอ
มาดิมาดิ
วาร์ปอยู่
ไอ้หมอยโดนเขายิงตาย
หาย
โอ้โหเฮีย
เฮ้ย
ตายจน
ตัววาร์ปกูละอย่างเซ็งไอ้เหี้ยเอ้ยวาร์ปเฉย
ไอ้ยาป่าจะหมดนะ
ไอ้ห่าไอ้เหี้ยทำไมแก้ทำไมพิษแล้วแก้ไม่ได้เลยเนี่ย เป็นไรวะ
อยากมีวิ่งไปเคลียร์ข้างในจัง
เออบุกแล้วแต้มเริ่มมาว่ะไม้
มันต้องโอ้โหพี่มันเล่นตั้งรับไม่ได้ เชื่อผมดิเพราะว่าตัวแจกตัวเยอะเยอะเกินไป โอ้
ไอ้เหี้ยแข็งไอ้สัตว์ไอ้กำลังจะตีเนี่ย
แก้โพไซดอนอยู่
เหี้ยแล้วกูปอแล้วติดกูตายกูไม่ตายกูเกือบตาย
ไม่ตายจะตายยังไงแล้วแหม่
พี่อย่าเลิก
ไปแล้วตามไอ้แล้วตามไอ้แล้วไอ้เปิดทางให้หน่อย
ตายหมดแล้ว
รอข้างก่อน
โอ้ยกูแก้หมอกิดได้เว้ย
เหี้ยเอ้ยไอ้หงแม่งเอาก่อนกูก่อน
โอ้ยแข็ง
โอ้โหยังแข่งมาโดนกูอีก
ถอน
มะขามมะขามสวย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยถ้าวิ่งกูไม่มีแล้วตีปั้นก่อนตอนเนี้ย พี่ลัง
ตีแล้วนี่ไงอ้าวโดนอะไรตายวะ
โดนทวน
ดาบ14โดน
ไอ้เหี้ย
โดนโนโฮจิ้มตาย
อื้อมา
โอ้ยืนนิ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ดีไว้หมด
กูยังไม่แดงนี่หว่า
อย่างไม่ดี
เอ้ยแคนเซิลไม่ติด
เฮ้ยขอหมออีกทีนึงฮัลโหล
เดินมาสิ
แล้ว
ตรงนั้นมันจะโดนไหมล่ะ
ทำไมพี่ทีมต้องดูผมด้วยอ่ะ
พูดมาก
เออว่ะ พี่กำลังจะบอกเลยพูดมาก ไม่ทันเลยดิ
โอ้โหทีมไอ้หลามไม่โดนเฮ้ยพี่แต้มตามมาแล้ว2,000
ขอหมอหน่อย
หน่อยเดียวนะเอาหน่อยเดียวพอนะ
แป๊บนึงกำลังมัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อย่างน้อยก็ยิงไอ้หลามตายวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
แล้วไม้
อยู่ดีลูกแก้วปึ๊ดเฮ้ยอย่าหยุดตีปั้นนี่ตีเอง
โอ้โหไอ้มดงานเอ้ย3,000นะ3,000แต้ม
ไม่มี
โอ้เหี้ยเอ้ย
แดงยังไหม
ยังอีกสองจึ๊ก
พี่จะแดงแต่ต้องทำอีกรอบแล้ววะ
แล้วมันไม่แก้แล้วมันแก้เหรอ
ไอ้เหี้ยบั๊ก บั๊กวิ่งไม่ได้ รอบ้านแล้วกัน
ตีแม่งไม่โดนเฮ้ยแหมเดียว
เฮ้ยพี่มันเริ่มตั้งป้อมกันแล้วอะ
อืม
ผมออกมาเพียบเลยโอ้โหกดมาโดนพิษ
โอ้โหพี่หลังเลยพี่หลังเลย ถ้าพี่ไม่ยืนให้มันตีมันไม่แข็งหรอก
ผมจุ้มผมจุ้ม
เฮ้ยพินดินไปดีดพินดินไปดีดตรงไหนวะ
อยู่วงฟ้าเนี่ย
นี่อะวงเนี่ยแหละ <laughs> มีแต่นินวิ่ง
วิ่งมาให้ดีดอย่างเดียวเลย
อืม
เออ แล้วก็วิ่งเกินวิ่งเลยวิ่งเฮียเลยกูไปไกลกันเกิน
โพไซดอนรอแก้อยู่
โอ้
เออราชามาลา
ไม่มีใครเล่นด้วยเลยเออ
นั่นดิพี่
เอออ๋อโอเค
วิ่งเข้าบ้าน
เฮ้ยมึงจอดหน่อย โอ้
หาย
กูตีปั้น
แดงหมด
มาไอหมูไอหมู
มันเลย
ดีมไข่หลัง
อืมเห็นละ
โอ้ย
พี่อามหลามหลัง
ตีอยู่ตีอยู่ โอ้โหตีไม่โดน
แม่งไม่โดนเลยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหพิษบวก12ไอ้สัตว์
มีใครจะเกิดไหมมีท่าวิ่งเบา
รอแป๊บ
ไปพี่ไป
รอแป๊บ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 
ไปเลยเดี๋ยวพี่อยู่ตรงฟ้าแป๊บนึง
เฮ้ยพี่ฟันมันด้วยผมด้วย
ปันมันพิษไว้พิษไว้
ผมจุ้ม
แก้แล้ว
กดแล้วพี่
ไอ้ปอนโวย
ไม่โอ้ยเฮีย
เออ
ผมมาแก้มือผมมาแก้มือพี่พีท
มาไม้แดงหมดปะเนี่ย
พี่พีทหนีผมไปไหน
ไม่พี่
โอ้โห42
เอ้ยเออ54,000
หมดไม่พอ
หมอจุ่มนอกนะขยับกันด้วย
พี่ลังแก้ให้นะเมื่อกี้
ฮะเมื่อกี้มีพอดีนะเมื่อกี้พี่กดแก้ไปเองเหมือนกัน
เอาแก้ผมรี
กิดไปพี่ตามตูดอยู่กิด
อย่าลืมเลียตูด
โอ้โหเพียบกูตาย
เฮ้ยตรงกลางพี่ตรงกลางจุ่มจุ่ม
โอ้ยเอ้ย
เออครับ
หมอหน่อยหมอหน่อยแดงท้าย
โอ้โหคุยอะไรเต็มไปหมดวะเนี่ยเอาไอ้นี่ไม่ตายด้วย
โอ้กูยืนอย่างนาน ไม่หลุดสักที
ไปละเข้าบ้านบ้างดีกว่า
นาทีสุดท้ายพี่นาทีสุดท้าย
มาดิมาดิมาดิ
โถมโถมโถมมึงเก็บแม่ทัพใช่ไหมเดี๋ยวกูไปล้วง
ไปไอ้สัตว์เตะแม่งอะไปไอ้สัตว์
เอ้ยสวยไม่โดนโอ้โห
พี่อัง
อะไร
โอ้โหเตะไอ้เหี้ยนั่นไป100,000กูไม่ตายก่อน
30 วิ
มันตีไม่ค่อยจะโดนมันตีมันแล้วมันก็ค้างไปแป๊บนึงเป็นไรวะ
30 วิพี่ใส่30 วิให้วงฟ้าเรามันจุ่มแล้วพี่เกิดมาหมู่สักที
โอ้โหใครตีกูวะหันเตะกู
2,000 10 วิ
จบเอาล่ะปาฏิหาริย์เกิดไหม <laughs> ถ้าไม่เข้าอ่ะแพ้
เออ
อืม
เฮ้ยสิ